หน่วยที่ หก ใบวัดมุม และบรรทัดวัดมุมแบบยูนิเวอร์แซล แนวคิด ใบวัดมุม เป็นเครื่องมือวัดที่มีสเกล ที่ใช้วัดมุมชิ้นงานที่มีค่าความละเอียดในการวัด หนึ่ง องศา ใช้สำหรับในการวัดมุมเครื่องมือตัด ได้แก่ การลับมีดกลึง มีดไสงาน เป็นต้น และยังใช้วัดมุมของชิ้นงานได้ด้วย บรรทัดวัดมุมแบบยูนิเวอร์แซล หรือ บรรทัดวัดมุมสากล เป็นเครื่องมือวัดมุมที่มีสเกลเช่นเดียวกัน สามารถวัดมุมชิ้นงานได้ละเอียด ห้า ลิปดา มีขีดสเกลหลักและขีดเวอร์เนียร์สเกล สามารถวัดชิ้นงานต่างๆได้หลายรูปแบบ สาระการเรียนรู้ หนึ่ง ใบวัดมุม สอง ใบวัดมุมแบบยูนิเวอร์แซล ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่ง บอกประโยชน์และส่วนประกอบของใบวัดมุมได้ สอง อ่านค่าของใบวัดมุมได้ สาม บอกวิธีการใช้ใบวัดมุม วัดมุมชิ้นงานได้ สี่ บอกส่วนประกอบที่สำคัญของใบวัดมุมยูนิเวอร์แซลได้ และ ห้า อ่านค่าใบวัดมุมยูนิเวอร์แซลได้ ใบวัดมุม ใบวัดมุม เป็นเครื่องมือวัดมุมที่มีขีดมาตราวัดอยู่บนตัว ที่ใช้วัดมุมต่างๆ เช่น การใช้วัดมุมของเครื่องมือตัด ได้แก่ การวัดมุมลับมุมมีดกลึง มีดไส และวัดมุมชิ้นงาน เป็นต้น ใบวัดมุมมีหน่วยวัดเป็นองศา มีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยมีการบอกสองทิศทาง คือ ตามเข็มนาฬิกา และทวนเข็มนาฬิกา เพื่อความสะดวกในการอ่านค่า ที่ก้านวัดจะมีสเกลวัดเป็นค่าวัดความยาว เหมือนบรรทัดเหล็ก ส่วนประกอบที่สำคัญของใบวัดมุม หนึ่ง ใบวัดมุม สอง ขีดสเกลองศา สาม ก้านวัดมุม สี่ ขีดชี้บอกตำแหน่ง และ ห้า ปุ่มล็อก ใบวัดมุมจะมีการอ่านค่าเป็นองศา มีค่าความละเอียด หนึ่ง องศา วัดมุมได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สามารถวัดได้ทั้งตามเข็มนาฬิกา และทวนเข็มนาฬิกา ดังนั้นในการอ่านค่า ผู้เรียนต้องอ่านให้ถูกทิศทาง มุมที่หนึ่ง ค่าที่อ่านได้ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ไม่ใช่ สี่สิบห้า องศา เพราะงานเป็นมุมป้าน มีค่ามากกว่า เก้าสิบ องศา มุมที่สอง ค่าที่อ่านได้ เท่ากับ สี่สิบห้า องศา ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา เพราะงานเป็นมุมแหลม มีค่าน้อยกว่า เก้าสิบ องศา วิธีการใช้ใบวัดมุม โดยการตั้งค่าองศาที่ต้องการก่อน เป็นลักษณะเหมือนตรวจสอบมุมชิ้นงาน หรือเครื่องมือวัด หนึ่ง ลบคมชิ้นงาน กรณีชิ้นงานมีรอยเยิน สอง ทำความสะอาดชิ้นงานก่อนทำการวัด สาม ปรับตั้งค่าองศาที่ต้องการวัด และ สี่ นำชิ้นงานหรือเครื่องมือตัด แนบกับก้านวัด แล้วเลื่อนขึ้นสัมผัสกับใบวัดมุม แล้วดูว่าชิ้นงานแนบหรือไม่ โดยการส่องผ่านแสงสว่าง แบบฝึกทบทวนที่หนึ่ง แบบฝึกทบทวนที่สอง ใบวัดมุมแบบยูนิเวอร์แซล บรรทัดวัดมุมสากล หรือบรรทัดวัดมุมแบบยูนิเวอร์แซล บรรทัดวัดมุมสากล เป็นเครื่องมือวัดมุมที่ใช้วัดมุมชิ้นงาน สามารถวัดมุมได้อย่างละเอียด แม่นยำ สามารถวัดมุมได้ละเอียดถึง ห้า ลิปดา ใช้สำหรับร่างแบบ วัด และตรวจสอบมุม หนึ่ง ฐาน สอง บรรทัดวัดมุม สาม เกลียวล็อกบรรทัดวัดมุม สี่ ปุ่มหมุนปรับตั้งค่ามุมที่วัด ห้า เกลียวล็อกการปรับค่ามุม หก หน้าปัดขยายขีดองศา เจ็ด แผ่นสเกลหลัก เจ็ด แผ่นสเกลหลักและขีดสเกลหลัก แปด แผ่นเวอร์เนียร์สเกลและขีดเวอร์เนียร์สเกล วิธีการอ่านค่าบรรทัดวัดมุมสากล การอ่านค่ามุมของบรรทัดวัดมุมสากล การอ่านค่าจะเป็นองศาและลิปดา จะมีการอ่านค่าทั้งทิศทางตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกา วิธีการอ่านค่ามีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ดูทิศทางในการอ่าน ว่าอ่านทิศทางตามเข็มหรือทวนเข็มนาฬิกา สอง อ่านค่าองศาจากสเกลหลัก และ สาม อ่านค่าลิปดาจากเวอร์เนียร์สเกล หนึ่ง ดูทิศทางในการอ่าน ทิศทางตามเข็ม สอง อ่านค่าองศาจากสเกลหลักได้ สิบ องศา สาม อ่านค่าลิปดาจากเวอร์เนียร์สเกลได้ สิบห้า ลิปดา สรุป อ่านได้ สิบ องศา สิบห้า ลิปดา ตัวอย่างการอ่านค่าในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เวอร์เนียร์สเกลจะเคลื่อนที่ทิศทางทวนเข็มนาฬิกา อ่านค่าที่สเกลหลักก่อน มีค่าความละเอียดขีดละ หนึ่ง องศา และอ่านค่าที่เวอร์เนียร์สเกลด้านซ้ายมือ ขีดที่ตรงมากที่สุด มีค่าความละเอียดขีดละ ห้า ลิปดา หนึ่ง เลขศูนย์เวอร์เนียร์สเกลเลยเลข สามสิบเอ็ด ของสเกลหลัก มีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ด องศา สอง ขีดที่ ยี่สิบ ลิปดาของเวอร์เนียร์สเกลตรง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ลิปดา และ สาม ค่าที่อ่านได้ทั้งหมด เท่ากับ สามสิบเอ็ด องศา ยี่สิบ ลิปดา การวัดชิ้นงานในลักษณะต่างๆ บรรทัดวัดมุมสากล เป็นเครื่องมือวัดมุมที่ได้ค่าแม่นยำ มีค่าความละเอียด ห้า ลิปดา ใช้สำหรับร่างแบบ วัด และตรวจสอบมุม การใช้บรรทัดวัดมุมสากล วัดมุมชิ้นงาน